สวัสดีครับวันนี้พบกับคนชายเล channel อันนี้เรามาทำ ปลาขึ้นกันนะครับ อันนี้เมย์ทำเองเลยนะวันนี้ โอเคยัย นี่ พุงแตกไปเลยวะ
ตาเอิ้นมันขึ้นมาก็
อืม อันนี้เราจะพาไปทำปลาแห้งปลาเหินแห้งกันนะครับ ส่วนในนี้เดี๋ยวเราจะ พาไปต้มซีอิ๊วกัน ตามสูตรคนชายเลเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับเราไอ้เมย์ทำไมเดี๋ยวพาไปต้มมันนะครับ ทำหายหายเลยตัดหัวตัดห้างแล้วก็ทำบอง อ่านี่วิธีการตอกนั่งนะ เฮ้ยตอกตอกตอกเซ็ตตอกเซ็ต เดี๋ยวจะ ไปต้มซีอิ๊วข้าวสูตรคนชายเลเหมือนเดิมนะครับ อ่า โอเค ครับ นี่เอาสักสองตัวสองตัวเนี่ย พบกันได้นะครับที่ตลาดวัดเทตุกตุกนัดนะครับ อำเภอตาซาลานครศรีธรรมราช <laughs> โฆษณาอีกนะ
ปลาพูดนวรัตน์ปลาทะเลกัน
อ่า นี่ออกไปนี้เลย ให้มืออาชีพทำเลยแป๊บเดียวถ้าเราทำอยู่สองวัน อ่ะตอนนี้พอวันนี้มือนี้ เดี๋ยวเราพาไปต้มกันเลยครับผม ไปชมกันเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ครัวของคนชายเล channel นะครับ อันนี้เราก็เตรียมพร้อมเลยนะครับ ก็มีปลานะครับ เครื่องปรุงของเราก็มีหมวดเทียม แล้วก็นี่นะครับ ดับคาวนะครับ โดยอ่า ตะไคร้นะครับหรือใครใครบ้านเรานะครับ อันนี้ก็มี เครื่องปรุงของเราก็มี ตะไคร้ไอ เครื่องปรุงของเราก็จะมี ตะไคร้หรือว่าไคร้บ้านเรานะครับแล้วก็หัวหอมนะครับหัวหอมทุบเล็กๆนะครับ โอเคครับนี่ปลาของเราก็พร้อมแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวน้ำเดือดเราก็ เนี่ยน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับยังไม่เท่าไร อันนี้เราใส่ไปก่อนก็ได้นะครับพวกไอ้ตะไคร้นี่ครับสมุนไพร ตามมาด้วยหัวหอม นี่นะครับหัวหอมนี่คาดไม่ได้นะครับตะไคร้ไม่มีไม่เป็นไรนะครับ สูตรสูตรของเรานะครับต้องใส่หัวหอมนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดนะครับเดี๋ยวเรามามาใส่เราก็มาปรุงน้ำกันเลยนะครับ ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการปรุงน้ำกันนะครับผม สูตรของเราก็คือปรุงน้ำก่อนนะครับ แล้วก็ขอใส่ปลาตอนนี้เราก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวเยอะเลยก็ได้นะครับผม ใส่ลงไปนะครับตามสูตรของเราเลยนะครับ โอเค ต้องใส่ไปขิมไปนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เราก็ปรุงน้ำไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มี อ่านี่นะครับผงชูรส ก็ไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่าในซีอิ๊วน่าจะมีอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่รสดีหรือว่าคานอไปเล็กเล็กน้อยนะครับเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ความเข้มข้นของน้ำ แล้วก็ใส่แต่ซีอิ๊วนะครับ อย่างเดียว แล้วก็ทีนี้เราก็มาใส่ปลากันเลยครับผมน้ำเดือดเดือดแบบนี้ โอเค เราใส่ปลาลงไปนะครับ ใส่ไปแล้วครับ ใส่ปลาแล้วเราห้ามคนนะครับ เดี๋ยวมันจะคาวนะครับผม นี่ครับเป็นปลาเอิ้นนะครับหรือว่าปลาดาบปลาปลาซากลางนะครับ ก็เรียกปลาดาบนะครับ ปลาซาใต้ก็เรียกว่าปลาเอิ้น โอเคครับ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดนะครับ เดี๋ยว ถ้าปีคนไหนทำตามนะครับ จะพอใส่ปลาไปมันรสชาติมันจะเพิ่มความหวานขึ้นมานะครับ ถ้าจะแต่งรสชาติอะไรก็เพิ่มกันไปได้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรารอให้ปลาเดือดนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ตักฟองออกนะครับ ตักฟองทิ้งนะครับผม โอเค นี่นะครับปลาเอิ้นนะครับ มันจะเดือดเร็วหรือมันก็จะสุกเร็วนะครับ อ่าสำหรับปลาพาลีนะครับ ต่อไปนะครับ ตอนนี้ปลาก็เริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็ตามมาด้วยอันนี้นะครับ อ่าพริกป่นนะครับ พริกพริกพริกป่นนะครับใส่ลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับแล้วก็เวลาเรากินนะครับ มันจะมีรสชาติเผ็ดร้อนเบาๆนะครับ สำหรับคนที่เป็นไข้เป็นหวัดในยุคนี้เลยนะครับผม โอเค ต่อมานะครับ ตอนนี้ก็สุกแล้วแล้วผมมา ตามมาด้วยนี่นะครับขึ้นช่ายหรือว่าผักชีก็ได้นะครับ ถ้ามีนะครับใส่ไปกับ เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็ชูรสชาตินะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยครับผมปิดนะครับ เรียบร้อยครับผม สุกเป็นทีเรียบร้อยครับ ไปชิมกันเลยครับผม ไป